นำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เป็นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรืองปราชญ์วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอคือพระนามมหิดลอดุลยเดช พระบิดาปกเกศองค์มิ่งขวัญ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่มอนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะในวันพฤหัสบดีที่ 28 กันยายน 2566 นะคะ รายการที่นี่มอค่ะ เวลา 8:35 น.เราก็กลับมานะคะ ติดตาม รับฟังรับชมนะคะ เรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจกันไปด้วยกันนะคะ โดยวันนี้มีดิฉันหทัยการเพชรประวัติรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะนะคะ ในส่วนของข่าวสารที่เรานำมาฝากกันนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วก็พื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะนะคะ จะมีอะไรให้ติดตามกันบ้างนะคะ ช่วงนี้เรานำเข้าสู่ช่วงแรกกันก่อนเลยนะคะ กับช่วงรอบรั้วมอ.ค่ะ
ช่วง รอบรั้วมอ.
ค่ะ ก็เริ่มต้นกันด้วยนะคะ เรื่องของทางสถาบันสันติศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ในฐานะตัวแทนเครือข่าย Peace Survey เสนอ 7 ข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย เพื่อสร้างสันติภาพชายแดนใต้ค่ะ นะคะ โดยทั้งนี้นะคะ เมื่อช่วงวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมานะคะ ที่คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ก็เป็นการแถลงนะคะ ผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อกระบวนการสันติภาพจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งที่ 7 ค่ะ โดยเครือข่ายวิชาการ Peace Survey นะคะ ก็เพื่อที่จะเสนอเรียกว่าเป็น 7 ข้อเสนอแนะในเชิงนโยบายเพื่อสร้างสันติภาพชายแดนใต้นะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นการประมวลผลข้อมูลเชิงปริมาณจากการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 1,312 คนค่ะ แล้วก็ ข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะจากการสัมภาษณ์ผู้นำความคิดเห็นนะคะผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาและประชาชนกลุ่มต่างๆทั้งในและก็นอกพื้นที่จำนวน 85 คนนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศรีสมภพจิตร์ภิรมย์ศรีนะคะนักวิจัยอาวุโสสถาบันสันติศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในฐานะตัวแทนเครือข่าย Peace Survey นะคะก็ได้ให้ข้อมูลบทสรุปสถานการณ์ความรุนแรงจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะช่วงเวลาตั้งแต่พ.ศ. 2547 มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะนะคะเกี่ยวกับจำนวนของการเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะ 22,166 ครั้งนะคะซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยนะคะก็มีทั้ง รวมทั้งจำนวนของผู้เสียชีวิตนะคะผู้บาดเจ็บนะคะแม้ว่าแนวโน้มสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นจะลดลงอย่างเป็นระบบนะคะตั้งแต่ปี 2556 หลังจากการพูดคุยเรื่องของสันติภาพในครั้งแรกแล้วก็เหตุการณ์ความไม่สงบก็ลดลงตามลำดับจนถึงปี 2563 ซึ่งเป็นปีที่มีการระบาดของโควิด -19 นะคะโดยเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยจนถึงปัจจุบันค่ะอาจารย์ก็บอกว่านะคะแม้ว่าหลายๆอย่างก็มีการลดลงอย่างเป็นระบบในเรื่องของเหตุการณ์นะคะ แต่ก็มีเรื่องของความแปรปรวนนะคะก็เลยทำให้สถิติการเกิดเหตุนะคะในช่วงพ.ศ. 2564 ถึง 2565 อาจจะเริ่มขยับสูงขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะเหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าในช่วงของการระบาดโควิด -19 เมื่อปี 2563 นะคะอาจารย์ก็ได้สรุปภาพรวมค่ะแล้วก็พูดถึงเรื่องของการนำเสนอ 7 ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายนะคะเพื่อสร้างสันติภาพชายแดนใต้ข้อเสนอแนะที่สำคัญลำดับต้นๆนะคะคือเรื่องของการเรียกร้องให้ดำเนินมาตรการลดความรุนแรงต่อประชาชนนะคะรวมทั้งเร่งแก้ปัญหาเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนซึ่งประชาชนกว่า80%ในการสำรวจเห็นว่าเป็น เรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะของการสร้างสันติภาพในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งความรุนแรงที่เป็นทางตรงนะคะแล้วก็ในแง่ของปัญหาอื่นๆนะคะในเชิงโครงสร้างอย่างปัญหาความยากจนความเหลื่อมล้ำการเลือกปฏิบัติ เรื่องของสิทธิเสรีภาพอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ข้อเสนอแนะอื่นที่เป็นทางออกสำหรับการสร้างสันติภาพชายแดนใต้นั้นเครือข่าย Peace Survey ก็ได้สังเคราะห์จากความคิดเห็นของประชาชนนะคะก็ประกอบด้วยการที่มีกลไกทางการเมืองและก็ทางกฎหมายรองรับกระบวนการพูดคุยที่ครอบคลุมทุกฝ่ายนะคะการพัฒนาปรับปรุงกลไกเพื่อการสื่อสารเพื่อการรับรู้ต่างๆเนี่ยค่ะนะคะก็เป็นภาพรวมที่เป็นเรื่องของ ทางสถาบันสันติศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะในฐานะตัวแทนเครือข่าย Peace Survey ที่ได้ไปเสนอ 7 ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายเพื่อสร้างสันติภาพชายแดนใต้นะคะที่คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อ 22 กันยายนที่ผ่านมาค่ะเอาละค่ะมาถึงเรื่องของ กิจกรรมนะคะคือในช่วงที่เราอาจจะได้ติดตามแล้วก็นำเสนอเกี่ยวกับโครงการ 80 ปีเจ้าชายน้อยสัญจรนะคะตั้งแต่ช่วงวันที่ 6 มาจนถึง 13 กันยายน 2566 นะคะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยมีอีกหนึ่งกิจกรรมเป็นเรื่องของการเสวนาที่น่าสนใจนะคะเป็นเรื่องการเสวนาที่มีชื่อว่า มองเจ้าชายน้อยผ่านเลนส์ที่หลากหลายนะคะซึ่งมีการเสวนานะคะที่ หอสมุดจอห์นเอฟเคนเนดีสำนักวิทยาบริการมอ.ปัตตานีนะคะเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยที่หอสมุดจอห์นเอฟเคนเนดีนะคะที่ลานคนอ่านคนเนี่ยนะคะก็เป็นจุดที่เขาจัดแสดงนิทรรศการนะคะ 80 ปีเจ้าชายน้อยสัญจรด้วยแต่เมื่อวานก็มีเรื่องของการเสวนานะคะมองเจ้าชายน้อยผ่านเลนส์ที่หลากหลายนะคะซึ่งต้องบอกว่าทางสถานีวิทยุมอ.ปัตตานีเองค่ะนะคะเมื่อวานนี้คุณ พรวิมลนะคะก็ได้ไปทำการไลฟ์สดกับทางทีมงานของสถานีวิทยุมอ.ปัตตานีนะคะแล้วก็จะบอกว่าคำว่ามองเลนส์ที่หลากหลายเนี่ยค่ะมีผู้ร่วมเสวนานะคะที่มาแสดง ทัศนะกันในหลากหลายมุมมองนะคะก็ประกอบด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริลักษณ์กลิ่นช้างนะคะอาจารย์ก็นำเสนอในแง่ของเรื่องของ ด้านของภาษาวรรณกรรมต่างๆนะคะแล้วก็ในส่วนของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพรช่วยอารีค่ะนะคะอาจารย์ก็สะท้อนในแง่มุมของความเป็นนักคณิตศาสตร์แล้วก็ด้านของวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เหล่านี้นะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะอาจารย์ระชด นะคะศาสตราวุธด้วยนะคะซึ่งอาจารย์ก็มาในมุมของการแสดงในแง่ของปรัชญานะคะแล้วก็ดำเนินการเสวนาโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อดิศาเบญจรัตนานนท์ค่ะนะคะเราจะขอนำเป็นบรรยากาศบางส่วนในเรื่องของการเสวนาเมื่อวานนี้นะคะมาให้ได้รับชมกันค่ะ
คำถามคืออาจารย์รู้สึกยังไงกับเจ้าชายน้อยคะตอนนี้
ตอนนี้อ่ะ
รักไหมหรือว่ายากหรือว่าซับซ้อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆรักเขามานานแล้ว <laughs> คือ ไม่เข้าใจว่าทำไมรักแต่ว่าเป็นบุคคลเป็นหนังสือเล่มที่ในหัวใจ เล่มหนึ่งอ่ะที่เราจะหยิบมาอ่าน ได้เสมอโดยเฉพาะตอนที่เราคิดอะไรไม่ออกน่าสนใจมันจะโยงไปที่อาจารย์ชดบอกว่า หนังสือที่เป็นคลาสสิกคือหยิบมาอ่านเมื่อไหร่ มันจะไม่เหมือนเดิมมันเหมือนชอบพูดคำนี้คือมันเหมือนท้องฟ้าที่ไม่เคยเหมือนกันเลยในแต่ละวันคำตอบที่ได้ในแต่ละช่วงชีวิตก็ไม่เหมือนกันเลยทุกคำพูดทุกถ้อยคำตัวอักษรในหนังสือมันก็คิดใหม่ได้เสมอตลอดเวลาเลยมันไม่เคยซ้ำเลยนะคะเหมือนกับที่ เมื่อกี้บอกนะว่า เราเคยรู้สึกงงว่าทำไม เขาพูดว่าภาษาเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด แล้วเราก็มาได้เรียนรู้ว่าคือตอนเด็กๆเป็นคนที่สนใจและอยากรู้เรื่องของจะบอกว่ามันเป็นหนังสือของการตามหาความหมายของชีวิตก็ได้อะ ทีนี้พอเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราต้องการหาตอนเด็กๆซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกเราหาอะไรแต่เราก็ถามแม่ว่าคนเขาจะไปไหนกันเหรอเขานั่งรถกันไปเยอะแยะไปหมดเลยแล้วคนเราจะไปไหนกันเหรอเราจะทำอะไรเด็กๆนี่อ่านกระทั่งหนังสือธรรมะ แบบว่าประถมแล้วนะประถมอ่านแบบ แบบพระวัดป่าแบบอะไรอย่างเงี้ยคืออยากรู้ว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คำตอบไม่ได้จากอะไรเพราะว่ารักคือทุกข์เกิดมาเป็นทุกข์ แล้วฉันต้องทำอะไรล่ะตอนที่ฉันอยู่อะอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉันต้องอยู่ในฉันต้องทำอะไรในตอนที่ฉันยังมีชีวิตไอ้รักเป็นทุกข์แล้วฉันต้องไม่ควรจะเกิดอีกสมมตินะโดยหลักการของพุทธศาสนาอย่างเงี้ยนะคะสมมตินะโดยหลักการของคริสต์ของอิสลามที่ต้องกลับคืนสู่พระเจ้าก็แล้วแต่เราสงสัยมากว่า แล้วตอนที่ฉันอยู่ฉันต้องยังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าการอ่านหนังสือดีๆสักเล่มน่าสนใจมากมันให้คำตอบบางอย่างซึ่ง ที่น่าสนใจคือเป็นหนังสือข้ามวัฒนธรรมด้วยเนาะเป็นวัฒนธรรมคนอื่นไปเรียนรู้เรื่องคนอื่นอ่ะแต่เขามีมุมมองบางอย่างซึ่งกลับมาตอบคำถามเราว่า คุณ รู้ไหมว่าการที่คุณอยู่ตอนเนี้ยคุณควรทำอะไรอ่ะมันโยงไปที่เรื่องของความสัมพันธ์เหมือนกันมัน
ที่พูดไปไม่รู้เป็นปรัชญาไหมแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าบางอย่างอาจจะเข้าใจยากไอ้ที่เข้าใจยากเราคิดว่าเฮ้ยมันน่าสนใจที่จะย่อยมันออกมาให้เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะ ช็อตมันคือทำให้มันสั้นลงแล้ว มันถูก จำเอาไว้หรือถูกเก็บเอาไว้ในพื้นที่ของพื้นที่ความคิดของเรานะครับประมาณนี้แล้วมันก็จะนำไปสู่การที่จะ เก็บเป็นเรื่องราวของตัวเองก็คือว่าไปแล้วก็คือเงาที่อยู่ข้างหลังนั่นแหละที่เราฉายมันไว้ซึ่งแต่ละช่วงเวลามันไม่ได้คงเดิมแต่มันเป็นเงาที่มีความรู้สึกว่า มันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปได้ และมันมีโอกาสเจริญเติบโตได้ด้วย เจริญเติบโตของมันในสิ่งที่เราเคยคิดครั้งก่อนแล้วเราก็สะสมเป็นการเจริญเติบโตแบบสะสมที่เข้าใจก็เหมือนกับความรู้สึกของเราเนี่ยที่เราสัมพันธ์แล้วเราก็รู้สึกว่าเรา เติบโตสร้างไปได้ด้วยนะครับแต่พวกนี้มันก็ไม่ได้ หมายความว่าจะต้องโตขึ้นเรื่อยๆมันสามารถจะขาดสะบั้นได้เหมือนกันและก็มันก็สามารถที่จะเกิดน้ำตาได้เหมือนกัน เวลาจากเวลาพรากเวลา iPad ตกอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะกลายเป็น สมมติว่าตกแล้วแตกมุมนึงอย่างนี้ถ้าใช้ได้ก็ยังใช้ได้ถ้าใช้ไม่ได้ก็จะเกิดความเสียใจนะครับเช่นเดียวกันกับที่ หมาป่ากับเจ้าชายน้อยก็เช่นเดียวกันหรือว่ากับเจ้าชายน้อยกับใครก็ได้ที่จะมีวันเจอมีวันพบ มีวันใช้แชร์สเปซและมีวันที่จากลา และก็เช่นเดียวกับทุกคนที่นั่งอยู่ในนี้ ที่ วิถีชีวิตของตัวเองหมุนเวียนเปลี่ยนไปสัมพันธ์กับทุกสรรพสิ่งและก็เดินต่อไปอย่าง ที่จะต้องเจอมิติของอารมณ์มิติของ ความคิดมิติของความสุขมิติของความทุกข์ความขัดแย้งซึ่งผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้ครับถูกเอามาผูกโยงในมิติ ของสิ่งที่มันเป็นโลกปัจจุบันอันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่า มันเชื่อมโยงกันนะครับแล้วก็พอเป็นคณิตศาสตร์เนี่ยหรือว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันทำให้เรา คิดต่อไปว่า ไอ้บางอย่างที่เราพิสูจน์ได้มันเป็นวิทยาศาสตร์ แต่มันยังมีบางอย่างที่ยังไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ เราจะเรียกกันว่าอะไร
ก็ คิดไปคิดมาก็รู้สึกว่าอย่าดีกว่านะครับแต่ว่าเอางี้นะครับเราพูดอย่างนี้ สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยผมจะตั้งธีมว่า อะไรคืออาการแห่งไม่รัก และอะไรคืออาการแห่งรักมีสองคำถาม นะครับ เรารู้ได้ยังไงว่า เรากำลังรักสิ่งนี้ ยากเหมือนกันนะ เรารู้สึกว่าเรารักแต่จริงๆเราไม่ได้รัก เป็นไปได้นะมันบางทีเรารักสิ่งนี้แต่ พอมีคนมาแย่งเราทำลายสิ่งนี้เลย มีเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นอาการแห่งรักหรือไม่รักเนี่ยถือได้ว่าเป็นปริศนาของชีวิตมนุษย์ตลอดมา ทีนี้ เวลาเราพูดถึงอาการรักหรือไม่รักเนี่ยผมจะเอาสองเรื่องนี้ มาคุยกัน ว่าคนไม่รักมองโลกยังไง และคนมีความรักมองโลกยังไง สองคนนี้ไม่เหมือนกัน พวกเราสามารถเป็นหนึ่งในสองหรือเป็นทั้งสองพร้อมกันก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ทีนี้อาการแห่งรักกับไม่รักเจอได้ที่ไหน เจอได้ในบทที่7นะครับ แล้วก็เจอได้ในบทที่21นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูก่อนว่าเวลาเจ้าชายน้อยพูดเรื่องความไม่รักมันตลกมากเลยเขาพูดเรื่องความไม่รักได้ดี นะครับเราพูดเรื่องความรักได้ดีด้วยส่วนใหญ่เรามักจะสโคปไปที่ความรักใช่ไหมฮะ จริงๆถ้าเราสโคปความไม่รักจะเห็นความมหัศจรรย์อะไรแปลกๆเยอะทีนี้เราลองมาดูก่อน ครั้งแรกที่ ดีเบตเรื่องความรักและความไม่รักมาเจอกัน อยู่ที่คำถามของเจ้าชายน้อยสำคัญคำถามหนึ่งคือถามนักบิน นะครับนักบินเนี่ยก็คือคนที่เป็นตัวดำเนินเรื่องนี่แหละเป็นคนเล่าเรื่องนะครับแต่ว่าเขาก็ไปเจอเจ้าชายน้อยใช่ไหมแล้วเขาก็คุยกัน เจ้าชายน้อยถามคำถามประหลาดมากถามว่า เอ๊ะ ไอ้หนามกุหลาบเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร มันมีไว้ทำไม นะครับถ้าคนที่เคยอ่านแล้วจะรู้ว่าดอกกุหลาบเนี่ยเป็นตัวแทนของสิ่งที่เจ้าชายน้อยรัก
ค่ะนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะนะคะเพราะว่าการไลฟ์สดเมื่อวานนี้ค่ะนะคะก็ใช้เวลานะคะร่วม 2-3 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะก็ใครที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะไปติดตามรับชมนะคะย้อนหลังกันได้ค่ะผ่านทางเพจของสถานีวิทยุมอ.ปัตตานีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอีกส่วนหนึ่งอยากจะเน้นย้ำค่ะว่าตอนนี้เนี่ยยังคงมีเรื่องของนิทรรศการ 80 ปีเจ้าชายน้อยสัญจรนะคะณลานคนอ่านคนหอสมุดจอห์นเอฟเคนเนดีสำนักวิทยาบริการมอ.ปัตตานีท่านก็สามารถที่จะนะคะไปชมนิทรรศการได้จนถึง 30 กันยายน 2566 ค่ะเอาละค่ะนี่ก็คือช่วงแรกนะคะที่นำเสนอกันในช่วงของรอบรั้วมอ.นะคะเดี๋ยวเราจะขอพักกันสักครู่แล้วก็เดี๋ยวกลับมาติดตามรอบรั้วตานีกันค่ะ สถานีวิทยุมอ.ปัตตานี FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ใกล้ชิดกับคุณผู้ฟังมากขึ้นด้วยการเพิ่มช่องทางการสื่อสารประชาสัมพันธ์ทั้งข่าวสารรายการที่น่าสนใจ หรือการไลฟ์สดกิจกรรมงานต่างๆจากสถานีวิทยุมอ.ปัตตานี ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ ทางเว็บไซต์ที่ www.psu10725.psu.ac.th ผ่านทางเพจที่เพจสถานีวิทยุมอ.ปัตตานี และล่าสุดช่องทาง Twitter Twitter @psu10725 ให้คุณไม่พลาดทุกการสื่อสารทันทุกเหตุการณ์ไปกับเราสถานีวิทยุมอ.ปัตตานี
กว่า 30 ปี ที่สถานีวิทยุมอ.ปัตตานี FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ยังคงสร้างสรรค์รายการดีๆ เพื่อพี่น้องชายแดนใต้
อยู่เคียงข้างคุณผู้ฟังส่งมอบความสุขด้านเสียงเพลงส่งมอบความรู้ในศาสตร์ที่หลากหลายที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังพร้อมนำเสนอแง่งามของสังคมพหุวัฒนธรรมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ
นำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหวใกล้ตัวที่แตกต่าง สร้างสรรค์ ทันเหตุการณ์ เชื่อถือได้ เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนยามเดือดร้อน และประสบภัยพิบัติ
นำเสนอกิจกรรมชายแดนใต้กิจกรรมของจังหวัดปัตตานี กิจกรรมชุมชน และกิจกรรมของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่น่าสนใจ ให้ท่านได้รับฟังและรับชมผ่านทางสถานีวิทยุมอ.ปัตตานี FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์วิทยุออนไลน์ที่ www.psu10725.net และทางเพจ Facebook สถานีวิทยุมอ.ปัตตานี
สถานีวิทยุมอ.ปัตตานียังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งดีๆ สู่ผู้ฟังและผู้ชม สื่อสาร สร้างสรรค์ ก้าวทันดิจิทัลเพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์
ช่วง รอบรั้วตานี
เอาละค่ะเข้าสู่ในช่วงรอบรั้วตานีนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะได้ เสด็จนะคะพระราชดำเนินพระราชทานรางวัลนะคะในส่วนของ เรียกว่าผู้ชนะเลิศนะคะรองชนะเลิศนะคะแล้วก็ในส่วนของ การนะคะที่มีการจัดทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ในระดับประเทศนะคะประจำปี 2566 นะคะโดยเมื่อวานนี้เวลา 19 นาฬิกาโดยประมาณค่ะนะคะณ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะโดยทั้งนี้นะคะก็ส่งมาปฏิบัติพระราชกรณียกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการพระราชทานนะคะโล่เกียรติคุณแล้วก็เงินรางวัลแก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแล้วก็อิหม่ามที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นนะคะประจำปี 2565 รวมทั้งพระราชทานรางวัลแก่ผู้แทนโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียนครูและนักเรียนนะคะโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ประจำปี 2565 ด้วยค่ะนะคะรวมไปถึงนะคะก็ยังทรงนะคะ เรียกว่าไปยังลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ก็เราจะนำบรรยากาศบางส่วนเนี่ยค่ะมาให้ท่านได้ชมนะคะทั้งในส่วนของมัสยิดกลางนะคะจังหวัดปัตตานีค่ะนะคะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะก็ได้พระราชทานรางวัลให้กับ ผู้ชนะเลิศรองชนะเลิศนะคะแล้วก็คณะกรรมการตัดสินนะคะและผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ด้วยค่ะนะคะใน ช่วงนะคะ เมื่อวานนี้นะคะพระองค์ท่านค่ะนะคะพร้อมสมเด็จนะคะพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะก็ได้มีการนะคะทรงยกพระหัตถ์นะคะในการขอดุอานะคะแล้วก็ขอพรจากพระเจ้านะคะตามภาพที่ท่านได้รับชมค่ะนะคะแล้วก็เรียกว่านะคะเมื่อสักครู่ก็มีภาพในเรื่องของการทรงพระราชปฏิสันถานนะคะกับผู้แทนจุฬาราชมนตรีอย่างใกล้ชิดด้วยในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินทรงพระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศค่ะซึ่งก็จัดเป็นครั้งที่ 16 ประจำปี 2566 ณ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีนะคะนี่เป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศนะคะการมอบ พระราชทานรางวัลนะคะภายในมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นบรรยากาศที่เรานำมาให้ชมคือจะเป็นบรรยากาศของพสกนิกรนะคะประชาชนนะคะทุกหมู่เหล่าค่ะที่มาร่วมรอรับเสด็จค่ะนะคะประชาชนชาวจังหวัดปัตตานีนะคะก็ได้เดินทางมาร่วมเฝ้ารับและส่งเสด็จนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะรวมไปถึงจิตอาสาพระราชทานนะคะจิตอาสาภาคประชาชนรวมพลังสนับสนุนงานต่างๆนะคะแล้วก็ประชาชนในทุกหมู่เหล่าค่ะตามภาพนะคะที่มาร่วมเฝ้ารับเสด็จนะคะก็เรียกว่าบรรยากาศทุกอย่างค่ะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะเป็นการ ถวายนะคะพระเกียรติแด่ทั้งสองพระองค์ด้วยค่ะที่นะคะได้เดินทาง พระราชดำเนินนะคะมาพระราชทานนะคะโล่เกียรติคุณเงินรางวัลนะคะแล้วก็ในส่วนของรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในครั้งนี้ค่ะนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งค่ะนะคะต้องบอกว่า ยังได้มีการนะคะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะให้มีการจัดตั้งโรงครัวพระราชทานนะคะเพื่อประกอบอาหารเลี้ยงประชาชนที่เดินทางมาร่วมเฝ้ารับเสด็จด้วยนะคะณมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีค่ะนะคะแล้วก็เรียกว่าประชาชนทุกหมู่เหล่าจริงๆค่ะรวมทั้งทีมการสื่อสารของทางด้านสื่อนะคะแล้วก็ด้านของการประชาสัมพันธ์ต่างๆคือทุกฝ่ายเนี่ยร่วมทำงานกันอย่างเต็มที่ค่ะนะคะเพื่อนะคะถวายเป็นพระเกียรติแด่สองพระองค์ท่านด้วยนะคะเอาละค่ะนะคะเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการที่นี่มอ.กันแล้วละค่ะนะคะเวลาหมดแล้วนะคะเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะส่วนวันนี้นะคะดิฉันหทัยการเพชรประวัตินะคะลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี่คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้